เอาดีจ้าลูก
ไปไหนละสองคนน่ะ
เอาเรียกแล้วมาพ่อ เรื่องหน้าเลย เอาพ่อดีครับ ครับพ่อ โอเคครับพ่อ
โปรยทานก่อน
โปรยเลยบอกเลยว่าไม่ขึ้นไปยืนข้างเครื่องนะ
บ่แม่นแบ่งซองวะ ตอนบวชเป็นทาน โปรยเลยละวะ
โปรยเลยเพราะว่าคนกำลังเยอะนะ
อันห้ามาเก็บก่อน
เพราะว่า
โปรยเลยนะโปรยเลยนะ
โปรยเลยเพราะว่าจังไรเอออ่ะโอเคอ่ะโปรยเลยแม่โปรยเลย ทางนี้นำเด้อทางนี้นำเด้อ อ่ะโปรยเลยแม่โปรยเลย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  อ่ะโปรยเลยโปรยเลย
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปสิอุ้มเลย ช่วยขึ้น ว่าจะรอข้างล่าง ลูกหลานลูกหลาน ไปห้องมา เด็กๆเนี่ยนะ อ่ะกระเป๋าอยู่ไหน อ่ะ
ลอตเตอรี่เลยป่ะ
บอกกระเป๋า กระเป๋านะ เพราะว่าจะมีเงิน เพราะว่า เงินอยู่ในนี้ โอ้ย จะพวกไว้ พอแฟนเอา เพราะหาคนมาเอากันลูกหลานกัน พอแล้ว เอาอันนั้นอีก